บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทำลายล้างทั้งครอบครัวนั่นคงจะน่าเสียดายเกินไปหลี่ซุนอันถอนหายใจ แต่เขาไม่มีความตั้งใจที่จะตักเตือนเลยเมื่อผู้บังคับการเฉาสั่งให้คนจุดไฟเผาอยู่ยุนจูเขาเคยคิดถึงความปลอดภัยของผู้คนมากมายขนาดนี้ไหมภรรยาของหลี่ซุนอันยังอยู่ในหมู่คนเหล่านั้นด้วย เจ้า ขาของผู้บังคับการเฉาล้มลงกับพื้นเจ้าจะสู้กับราชสำนักเจ้าอยากจะสู้กับอัครเสนาบดีมู่เหรอ มันไร้สาระท่านคิดว่าเป่ยชางเป็นของอัครเสนาบดีมู่หรือไม่หลิงเหว่ยเม้มริมฝีปากอย่างเย็นชา ฝ่าบาทเราควรทำอย่างไรดีตามสายตาของหลิงเหว่ยในที่สุดผู้บังคับการเฉาก็มองเห็นชายร่างสูงเขายืนอยู่กลางฝูงชนเขาหล่อสงบและมั่นคงมีความหนาวเย็นอยู่ทั่วทั้งร่างกายใต้เท้าหลี่ดูแลคนผู้นี้ให้ดีหยูฉือเหยียนพูดอย่างใจเย็นหลิงเหว่ยส่งสมุดบัญชีเหล่านี้ในนามของใต้เท้าหลี่ ขอรับฝ่าบาท
อะไรนะ
ฝ่าบาทผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างหลังหลินอยู่หมิงคือใครฝ่าบาท แต่เขาคือองค์ชายคนไหนผู้บังคับการเฉารู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าถึงห้าครั้งเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าองค์ชายและท่านอ๋ององค์ไหนที่มีรูปร่างหน้าตาเช่นนี้
ท่าน ท่าน
มันไม่ใช่แค่หายนะสำหรับครอบครัวหยูฉือเหยียนก้าวไปข้างหน้าทีละขั้นและมองผู้บังคับการเฉาถ้าท่านกล้าแตะต้องผู้หญิงของข้าผลลัพธ์ของวันนี้ก็ถึงวาระแล้ว อะไรนะท่านกำลังทำบ้าอะไรท่านคือใคร ก่อนที่ผู้บังคับการเฉาจะได้คำตอบเขาก็ถูกฝ่ามือของหลิงเหวยแล้วหมดสติไป ปล่อยให้สถานที่แห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเหลิงยาจนกว่าจะมีข่าวจากเบื้องบนหยูฉือเหยียนสั่งข้าจะกลับไปก่อน ฝ่าบาททรงกระวนกระวายใจที่จะติดตามภรรยาของท่านมากหรือ หลิงเหวยกล่าวด้วยรอยยิ้มไปกันเถอะหลังจากกำจัดตระกูลเฉา เราก็สามารถสนับสนุนใต้เท้าหลี่ให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการได้เมื่อถึงเวลาเพื่อที่เราจะได้รู้สึกสบายใจเจ้าไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้อยู่ใกล้แค่ปลายนิ้วเหรอ หยูฉือเหยียนไม่พูดอีกแล้วหันหลังกลับและจากไป หลังจากที่ไม่ได้เจอหลินอยู่หมิงสองสามวันเขาก็คิดถึงผู้หญิงที่บ้านอย่างมาก ในอีกด้านหนึ่งเนื่องจากหยูยุนจูถูกไฟไหม้ในวันนั้นพลังเหนือธรรมชาติของหลินอยู่หมิงก็ได้แพร่กระจายในเมืองชิงซาน ท่านรู้ไหมว่าวันนั้นไฟลุกลามมากแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหยูยุนจู เรานั่งอยู่ข้างในโดยไม่รู้สึกร้อนเลย ข้าเห็นไฟที่พุ่งเข้ามานอกหน้าต่างแล้วตอนนั้นมันทำให้ข้ากลัวจนตาย ข้าได้ยินจากคนภายนอกว่าหยูหยุนจูกลายเป็นซากปรักหักพังแต่เมื่อเราออกมามันก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมและในวันนั้นที่อยู่หยุนจูนางฟ้าสองคนก็ปรากฏตัวขึ้น นางฟ้าอยู่ที่นี่ด้วยตนเองเท่าแก่หลินเป็นเทพธิดากลับชาติมาเกิดอย่างแน่นอน ผู้คนที่กำลังพูดถึงนางฟ้าในหยูยุนจูไม่เพียงแต่รวมถึงคนธรรมดาเหล่านี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงทุกคนที่อยู่ที่ร้านอาหารตะวันตกในเวลานี้ซือเฉียนกำลังคุยกับสวีซานซานตามปกติ เจ้าหยุนเอ๋อนั่งอยู่ข้างๆจีซูอิงตามมาด้วยเหยาไปซวงและหวังฉีลู่ เพราะหลังจากเหตุเพลิงไหม้ในวันนั้นเพื่อเอาใจทุกคนหลินอยู่หมิงจึงมอบสุราผีเสื้อสีน้ำเงินและสุราผีเสื้อสีขาวให้ทุกคนอีกหนึ่งขวด และพี่สาวน้องสาวเหล่านี้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับหลินอยู่หมิง ก็ได้รับเชิญจากหลินอยู่หมิงให้มาที่ร้านอาหารตะวันตกที่ยังไม่เปิดตัวแห่งนี้แจกันหยกสีขาววิจิตรวางอยู่บนโต๊ะรับประทานอาหารที่ปูด้วยผ้าไหมสีขาว แจกันเต็มไปด้วยดอกกุหลาบอันละเอียดอ่อน แสงเทียนวูบวาบสะท้อนบนเพดานฝังคริสตัลซึ่งมีความสวยงามเป็นพิเศษ ร้านอาหารของอยู่เออสวยจริงๆจีซูอิงยิ้มท่านสองคนยืมไฟของข้าเพื่อเข้ามาดูก่อนคนอื่น เห็นได้ชัดว่าเป็นเท่าแก่ลินที่บอกว่าอยากจะเลี้ยงอาหารค่ำทุกคนหวังฉีลู่ถอนหายใจทำไมถึงกลายเป็นการยืมแสงไฟจากพี่สาวจีล่ะข้าไม่รู้ว่าที่นี่รสชาติเป็นยังไง สุภาพสตรีเหล่านี้ต่างก็อายุเท่ากันและพวกเขาก็รวมตัวกันและพูดคุยกันจนกระทั่งหลินอยู่หมิงมาถึง ทุกคนจึงสงบลงเล็กน้อย ท่านกำลังพูดถึงเรื่องอะไร หลินอยู่หมิงหัวเราะเบาๆและนั่งอยู่บนที่นั่งของนาง เมื่อไม่กี่วันก่อนท่านยังกังวลเกี่ยวกับไฟไหม้อยู่หรือเปล่าเป็นไปได้ยังไงพี่สาวหลินจะปกป้องพวกเราอย่างแน่นอนเจ้าหยุนเอ๋อพูดอย่างรวดเร็ว ข้าก็เชื่อในตัวพี่สาวหลินด้วยซือเฉียนพูดอย่างรวดเร็ว หลินอยู่หมิงม้วนริมฝีปากของนาง รู้สึกดีมากที่ได้รับความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไขจากผู้คนที่อยู่ตรงหน้า แต่อยู่เอ๋อมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในวันเปิดทำการของอยู่ยุนจูจีซูอิงกล่าวไม่ต้องกังวลพี่สาวซูอิงข้าขอให้อยู่ฉือเหยียนจัดการเรื่องนี้ให้ข้าแล้วหลินอยู่หมิงยิ้ม เรื่องนี้ค่อนข้างเกี่ยวข้องซับซ้อนเกินไปดังนั้นข้าจึงไม่สามารถตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองได้ คุณชายอยู่เป็นคนดีจีซูอิงยิ้มการได้เห็นเจ้าเล่นพิณประสานกันทำให้ข้ารู้สึกสบายใจมาก เอาล่ะอย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยเท่าแก่หลินกรุณานำอาหารขึ้นโต๊ะเร็วๆหน่อยเถอะข้าพูดไม่เก่ง เหยาไปซวงวางหนังสือในมือลงแล้วเปลี่ยนหัวข้อเล็กน้อย เอาล่ะทุกคนกรุณารอสักครู่ข้าจะรีบจัดการให้ ในเวลานี้อันผิงเริ่มไม่สบายใจเมื่อรู้ว่ามีแขกเข้ามา พี่อันผิงทำไมยังไม่ทำอีกสาวใช้ตัวน้อยที่อยู่ด้านข้างเดินเข้ามาเจ้านายบอกเมื่อครั้งที่แล้วว่าท่านสามารถทำอาหารทุกอย่างที่สอนได้ อันผิงพยักหน้าและเริ่มหั่นเนื้อและหมักอย่างเชี่ยวชาญ ผ่านไปสักพักกลิ่นหอมก็ออกมาจากเตาอบขนาดใหญ่ออกมา ใส่ของพวกนั้นจะอร่อยไหมทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นและอันผิงก็มองไปรอบๆนอกจากนี้ยังเป็นสาวใช้คนล่าสุดที่ซื้อมาชื่อฉายฉี บอกตามตรงตอนที่ข้าเป็นสาวใช้ของตระกูลเฉียนพวกเขาไม่ได้กินแบบนี้ พวกเขาเสียเนื้อชิ้นใหญ่ไปโดยเปล่าประโยชน์ มือของอันผิงไม่ค่อยมั่นคงนักเจ้าเป็นแม่ครัวในร้านอาหารแห่งนี้ข้าเดาว่าเจ้านายคงไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้ชายฉีฮึมฮัมเบาๆลืมไปเถอะมันไม่ใช่ธุระอะไรของข้าอยู่แล้ว เจ้ายังไม่ได้ชิมมันเลยรู้ได้ไงว่าไม่อร่อยอันผิงถาม มันก็แค่เนื้อชิ้นใหญ่จนดูเหมือนถ่านข้างในอาจจะยังไม่สุกด้วยซ้ำจะอร่อยได้ยังไงล่ะ ใบหน้าของอันผิงแดงก่ำเพราะความโกรธแต่นางไม่เคยเก่งเรื่องคำพูดเลย เมื่อจานอยู่ในมือนางก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอามันออกไปหรือไม่ เจ้าใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอหลินอยู่หมิงเดินเข้ามาในเวลานี้เจ้านายเป็นชายฉีเองที่บอกว่าอาหารของอันผิงไม่อร่อยและอันผิงไม่รู้ว่าจะเอาออกมาดีหรือไม่ ชายฉีทักทายหลินอยู่หมิงเจ้านายข้าแค่กังวลว่าอันผิงจะเอาอะไรแบบนี้ที่ไม่เคยได้ยินและไม่เคยเห็นออกมา และจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของเราไม่เคยได้ยินเหรอหลินอยู่หมิงหรี่ตาลงมีอะไรในร้านของข้าที่เจ้าไม่เคยได้ยินหรือเคยเห็นมาก่อน เจ้าต้องรับคำแนะนำจากผู้ที่มารับประทานอาหารอย่างสมเหตุสมผล ค่อยๆพัฒนาและปรับปรุงซึ่งเป็นทางออกที่ดีที่สุดชายชีความคิดของเจ้ามีแต่จะทำให้เจ้าติดอยู่เท่านั้น อันผิงเอาออกมา อันผิงโบกมืออย่างรวดเร็วเพื่อให้ใครบางคนเอามันออกไปแต่ชายชีขุ่นเคืองแต่เจ้านาย ท่านรู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาชอบมัน แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาไม่ชอบมันหลินอยู่หมิงยิ้มเบาๆเจ้าต้องการที่จะเดิมพันไหมข้าพนันได้เลยข้าไม่เชื่อว่าชนชั้นสูงชอบกินเนื้อดิบ บทที่สองร้อยชายฉีดูค่อนข้างน่าผิดหวังแต่หลินอยู่หมิงไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้มีคนที่ถูกซื้อมากขึ้นในครั้งนี้ ดังนั้นนางจึงไม่ได้จัดการมันเป็นการส่วนตัวอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามอารมณ์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจในทางกลับกันอันผิงดูเหมือนจะไม่มีอารมณ์มากนัก หลังจากหยิบจานออกมาหลินอยู่หมิงก็นั่งลงแล้วพูดว่าพี่สาวทั้งหลายลองชิมดูก่อนได้ นี่คือสเต็กที่สมาชิกใหม่ของข้าย่างเมื่อเร็วๆนี้หากมีสิ่งใดที่ไม่เหมาะกับรสนิยมของท่าน ท่านสามารถช่วยให้ข้อเสนอแนะบางอย่างได้ สเต็กชิ้นใหญ่ถูกนำมาวางบนโต๊ะผู้หญิงทุกคนก็ตกตะลึง เมื่อไหร่ที่พวกเขาเคยเห็นวิธีการกินที่กล้าหาญเช่นนี้ นี่
นี่
นี่คือเนื้อวัวเหรอจีซูอิงโต้ตอบก่อนและขมวดคิ้วอยู่เออเราไม่รับอนุญาตให้เชือดวัวในทุ่งนา พี่สาวอย่ากังวลนี่ไม่ใช่วัวในทุ่งนาแต่เป็นวัววากิวหลินอยู่หมิงปรบมือแล้วพูดว่ามอบให้สาวๆทุกคน สาวใช้ที่อยู่ข้างๆหยิบมีดขึ้นมาทันทีแล้วเริ่มแบ่งมันออกไป ผู้หญิงที่นี่จ้องมองสเต็กชิ้นใหญ่โดยไม่กระพริบตา เมื่อมีดผ่าก็เผยให้เห็นน้ำที่เข้มข้นและยังมีสีชมพูอยู่ตรงกลางสเต็กนี่มันไม่สุกเหรอ เหยาไปซวงรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแต่นางยังคงพูดอย่างสุภาพวิธีการกินแบบนี้ไม่ธรรมดานัก แต่ข้าเคยเห็นมาก่อนทุกปีเมื่อฮ่องเต้ออกล่าสัตว์บุตรชายและบุตรสาวของครอบครัวจะมารวมตัวกันเพื่อย่างเนื้อกิน เจ้าหยุนเอ๋อพูดตรงไปตรงมามากขึ้นข้าคิดว่าเนื้อนี้ยังไม่สุก ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยกินเนื้อดิบที่ปรุงโดยพี่สาวหลินอาหารทะเลเหล่านั้นก็ดิบไม่ใช่เหรอ ซือเฉียนพูดอย่างรวดเร็วข้าชอบสิ่งเหล่านั้นมากเหตุผลหลักคือเราไม่เคยกินเนื้อวัวเลย หลินอยู่หมิงไม่รีบร้อนเมื่อหั่นเนื้อแล้วสาวใช้ก็ไม่เข้ามา แต่กลับวางขนมปังและอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนอาหารเย็นไว้บนโต๊ะแทนขนมปังก่อนมื้ออาหารเป็นโฮลวีตปิ้งด้วยเนยโรยด้วยโรสแมรี่ผักชีฝรั่งสับ และทาด้วยเนยเค็มชนิดพิเศษเสิร์ฟพร้อมซุปปลากระพงแดงและเห็ดมัตสึทาเกะย่าง ทุกคนต่างหลงไหลในเครื่องเคียงที่มีสีสันสดใสและมีกลิ่นหอมในทันที พวกท่านสามารถลองชิมดูก่อนได้หลินอยู่หมิงพูดหยิบขนมปังขึ้นมาจุ่มเนยแล้วตักเข้าปาก เจ้าหยุนเอ๋อเป็นผู้นำและหยิบขนมปังขึ้นมาตรงหน้าอย่างกระตือรือร้น นางกัดไปครั้งหนึ่งและมันก็กรอบนอกนุ่มในรสชาติของเนยเค็มนั้นไม่มีใครเทียบได้ เมื่อเห็นความเพลิดเพลินบนใบหน้าของเจ้าหยุนเอ๋อ ทุกคนก็หยุดควบคุมตัวเองในที่สุดซือเฉียนก็หยิบปลากระพงแดงและเห็ดมัตสึทาเกะย่าง ในขณะที่จีซูอิงจ้องมองไปที่หอยเชลล์อบชีสที่อยู่ด้านข้าง มีเพียงเหยาไปซวงและหวังฉีลู่เท่านั้นที่ไม่เคลื่อนไหว ของแปลกพวกนี้อร่อยจริงๆเหรอ หวังฉีลู่เต็มไปด้วยความสงสัยจากนั้นก็เห็นจีซูอิงหยิบหอยเชลล์มาต่อหน้านาง ฉีเอ๋อถ้าท่านไม่ชอบมันก็แค่ให้ข้า เหยาไปซวงที่อยู่ข้างๆไม่ได้พูดอะไรนางเฝ้าดูทั้งสองต่อสู้กันนางไม่ใช่คนที่เปิดกว้างเป็นพิเศษ นางไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆเป็นพิเศษเมื่อเผชิญหน้ากับอาหารบนโต๊ะ มีเพียงความกังวลเล็กน้อยระหว่างคิ้วของนาง ข้าจำได้ว่าแม่นางเหยาไม่ชอบปลามันมันท่านสามารถลองซุปปลากระพงแดงทะเลนี้ได้ รสชาติเกือบจะเหมือนไอศกรีมเลยหลินอยู่หมิงยื่นปลากระพงแดงทะเลให้เหยาไปซวง น้ำซุปใสไม่เหลวมีเนื้อปลาสีขาวเหมือนหิมะอยู่ด้วยและมีซอสสีเขียวอยู่ข้างๆดูน่ารับประทานทีเดียว เหยาไปซวงรู้สึกเขินอายที่ไม่ยอมเผชิญหน้ากับหลินอยู่หมิง ดังนั้นนางจึงส่งปลากระพงแดงที่ละเอียดอ่อนเข้าปาก และรสชาติที่อร่อยแต่เย็นจัดก็กลายเป็นน้ำและไหลลงคอของนางในทันที ทันใดนั้นนางก็รู้สึกหิวและเงยหน้าขึ้นมองหลินอยู่หมิง มันรสชาติดีจริงๆน่ารับประทานมาก มานี่สินำอาหารขึ้นโต๊ะ ตามคำสั่งของหลินอยู่หมิงอาหารหลายสิบจานก็ถูกวางลงบนโต๊ะทุกคนที่เห็นก็ตื่นตาตื่นใจ เจ้าหยุนเอ๋อชี้ไปที่หม้อสีดำที่ไม่ปรากฏชื่อวัตถุอยู่เอ๋อทำไมท่านถึงเอากระถางดอกไม้ขึ้นมา หลินอยู่หมิงยิ้มเบาๆหยิบหม้อซุปข้นขึ้นมาแล้วเทลงบนดินสีดำจากนั้นหน่อไม้สีเขียวและเห็ดก็ปรากฏออกมา เทพธิดาหลินนี่มันคาถาอะไรกันเนี่ยนี่คือสลัดที่กำลังเติบโตหลินอยู่หมิงกล่าวมันเป็นอาหารของบ้านเพื่อนข้ามันแปลกใหม่มาก แต่รสชาติไม่ค่อยดีนักข้าจึงปรับปรุงบางอย่าง ซอสพริกไทยดำมาพร้อมกับเห็ดและหน่อไม้เขียวที่ตุ๋นในน้ำสต๊อกซึ่งสดชื่นและเค็มในปากและอร่อยมาก ข้ารู้นี่นั่นเป็ดย่างไม่ใช่เหรอหลินอยู่หมิงพยักหน้านี่คือเป็ดย่างกับแอปเปิ้ล หลังจากพูดอย่างนั้นก็มีคนวางเนื้อเป็ดที่หั่นไว้บนโต๊ะพร้อมกับแอปเปิ้ลฝานบางๆในจานของทุกคน คนแรกที่ลองในครั้งนี้คือจีซูอิงนางกินแล้วรู้สึกสดชื่น อยู่เออเรากินไปมากแล้วเมื่อไหร่เราจะได้กินเนื้อชิ้นใหญ่ขนาดนั้น เครื่องเคียงเหล่านี้อร่อยและมีรสชาติที่หลากหลายแต่ทุกคนกลับหิวมากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดก็มุ่งความสนใจไปที่เนื้อชิ้นใหญ่พร้อมทานแล้วสเต็กเนื้อสดชิ้นใหญ่พร้อมซอสวางอยู่ในชามของสาวๆแต่ข้างๆมีมีดและส้อม หลินอยู่หมิงถือส้อมในมือซ้ายและมีดในมือขวามือหั่นสเต็กชิ้นเล็กๆใส่ปาก ไขมันเนื้อวากิวที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดหิมะนั้นเข้มข้นและละลายในปากและซอสก็สดแต่ไม่เยิ้ม เวลาที่เหลือก็เพียงพอที่จะทำให้เนื้อในสุกโดยไม่ทำให้แข็งตัวกลิ่นเข้มข้นไหลเข้าสู่ลำคอของทุกคนแม้แต่เหยาไปซวงที่ไม่ชอบเนื้อสัตว์ก็ยังอดไม่ได้ที่จะกัดอีกสองคำวิธีการปรุงอาหารนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนและไม่เคยเห็นมาก่อนมีรสชาติที่สดชื่นเราชอบมันมาก หวังฉีลู่เหลือบมองเหยาไปซวงแล้วพูดอย่างรวดเร็ว แม้แต่เหยาไปซวงที่ไม่ชอบอาหารมันมันมากที่สุดก็ยังกินมันอย่างมีความสุข ซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าอาหารนี้อร่อยแค่ไหนข้าได้ผสมผสานอาหารเหล่านี้เข้ากับรสชาติของเป่ยชางของเราและข้าจะแนะนำอาหารจานใหม่ในอนาคตหลินอยู่หมิงยิ้มพวกท่านควรมาที่นี่บ่อยๆแน่นอนดวงตาของเหยาไปซวงเป็นประกายในที่สุดก็มีของหวานวางอยู่เรือใบใสขนาดใหญ่กลางโต๊ะตกแต่งด้วยผลไม้และไอศกรีมนานาชนิด เรือลำนี้เป็นของขวัญจากข้าถึงทุกคนสามารถรับประทานได้ทั้งหมดหลินอยู่หมิงกล่าวว่า ตัวเรือทำจากครีมเค้กใบเรือทำจากลูกอมและสินค้าเป็นไอศกรีมก้อนและผลไม้ห่อด้วยช็อกโกแลต ทุกคนไม่ได้รับการยกเว้นจากปาฏิหาริย์ที่ทำโดยหลินอยู่หมิง ในเวลานี้ในห้องครัวฉายฉีมองกลุ่มคนข้างนอกกำลังกินอย่างมีความสุขอย่างเชื่องช้า นางจะรู้ได้อย่างไรว่าชิ้นเนื้อเปื้อนเลือดที่ถูกตัดเป็นชิ้นจะทำให้สุภาพสตรีผู้สูงศักดิ์เหล่านี้ชอบมันมาก ดวงตาของอันผิงเบิกกว้าง นางได้ชิมและทดสอบรสชาติของอาหารอันโอชะเหล่านี้สำหรับงานเลี้ยงของหลินอยู่หมิงวันนี้ นางพักอยู่ที่ร้านอาหารตะวันตกเมื่อคืนนี้และไม่เคยออกไปไหนเลย แต่รสนิยมของนางเพียงอย่างเดียวไม่สามารถแสดงถึงรสนิยมของคนอื่นได้ แต่อันผิงไม่รู้จะแสดงออกถึงความสุขที่ได้เห็นอาหารจานนี้เป็นที่รู้จักอย่างไร